สบายดี สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหน่อย
สบายดี
ได้เปิดคลิปน้ำกันอีกแล้ว
อาริต้าสาวผมยาวเด้อ
วันนี้เฮามาบ้านอาริต้าอีกแล้วพี่น้อง
มาทวงกุ้งค่ะ
วันนี้เฮาสิมากินกุ้งอยู่บ้านที่โอ้อยู่บ้านอาริต้าค่ะวันนี้เฮาสิเฮ็ดตำกุ้งสู่อาริต้ากินเนาะพี่น้อง
ตำกุ้งปิ้งกุ้งก็ว่ากันไป
ป้าผู้เฒ่า สบายดี
แห้งๆเหรอบ่
สบายดี
กินข้าวแข็งแห้งแล้วบ่
พวกกินข้าวเบิดถ้วย
ว้าเก่งอะดีไม่เฒ่าไม่เฒ่าก็เริ่มแข็งแห้งขึ้นแล้วเนาะพี่น้องเพิ่นเริ่มกินข้าวแซ่บแล้วเดี๋ยวนี้
ข้าวหมด เด้อขอบใจเด้อ
โดยเศร้าไวๆเด้อ เฮ้ยคุณ
ลูกหลานมาหาแล้วก็ดีใจ
ทางหันปิดเพลงคอยแน่ อาริต้า เสียงเพลงให้แน่
เพื่อที่เล่อาหารกู
ทางดังเพิ่นเปิดเพลง
น้าบ่าว มันก็เข้าอยู่
ไป
เอาไปเอามา
ไฮสบายดีเด้อสุขุสุคน
มันบ่แซ่บอันนี้นะ
ไม่ได้จะมาแซ่บมีสองฟองเลยแต่นี่หัน
แซ่บว่าเอามาแซ่โอ้เจือหนักนี่ไว้
ก็แซ่ให้แล้วได้หันนะ
นี่ทุกคน ก็ได้มาบริกับบริทายเนาะจะเราเฮาสิมาแกะกุ้งเนาะเฮาสิเฮ็ดเมนูตำกุ้งสดกินค่ะ
เอาจะหนังตัวนี้เขาชิหนังเธอ
บ่เขาสินั่งดุมเอา
บอมันสิบ่เห็นข่อยหันดิ
เห็นเด้ เห็นซะแม่เด้
เฮ้ยเอา
อาริต้าเลี้ยงกุ้งวันนี้ค่ะ
บ่ล้างก่อนนะ
เออเฮาแกะก็เฮาจะไปล้างจังคัก เฮาจังได๋เฮาก็ต้องล้างอยู่แล้ว
ห่วย
หัวมันนี่เฮาบ่ถิ่มเนาะพี่น้องเฮาสิทอดกินกับตำ
นุ่งส่งแล้วข้างหลังข้างหลัง
เอาขี้มันออกเลยเด้อเธอ
แม่นแล้วเหรอ
โอเคเฮายังสิผ่ามันอยู่
ในตู้เย็นก็มี
บ่สิปิ้งแก้มเบียร์
เออ
ต้องขาดบ่ได้ก็คือเบียร์เนาะพี่น้อง
สุดยอดเนาะ นี่ของแซ่บ
โอ้บริกินแต่เด็กน้อยเมื่อ
ของแซ่บขึ้นกับผู้มัก
จะสิทอดบ่หัวนี่
บริกินจักของเลย
ทอด
จัดไป
เอาหัวมันไว้นี้
คือจะมือเด็กน้อยอยู่พุ่นแหล้ว เด็กน้อยเมื่อบริกินจักของอันมันเหลืออยู่หันที่ปลายปองก่อน อันนั้นก็น่ะบ่าวเพิ่นกินหมด
สิเฮ็ดหยังเกาะปิ้งบ่
จริง บอเขาสิอบ
โอ้สิอบ
ในหมอหายนำ
โอเค เอาก็สิตำซ้ำนึงเนาะ กินน้อยหนึ่งอยู่นะพออยาก
กิน
ผู้เขาสิแก้กุ้งแล้วถ่ายคลิปอีก2
ทำเบิดแล้วก็ได้
ชั่วโมง
เดี๋ยวก็ได้นี่
น้าบ่าวเออก็เป็นอีสานเจ้าเดี๋ยวนี้
มันชินนี่นะ
วันสิ้นและอารมณ์เสียบ่
ลมเชียร์โลด
อืม
กุ้งใหญ่กุ้งน้อยเลยนี่
กุ้งน้อย
ใหญ่ค่ะ
กุ้งกีฬากุลาบ่
กุ้งแช่บ๊วย
กุ้งแซ่บรวย
กุ้งกุลาดำอันนี้
จะบอกกุ้งนาง
บ่คือกุ้งอันนั้น
กุ้งกุลาดำเป็นยังไง กุลาดำใหญ่อยู่
พี่น้องจะเอามาเนาะ ใหญ่แห้ง
กุ้งนางน้อยขาวๆนี้
กุ้ งนางกุ้งน้อยที่ว่าเอามา15
ฮะ
โลกุ้งน้อย
กุ้งแบบนี้บ่
ลวกกินแม่นตัวน้อยกว่านี้ไส้น้อยกว่านี้
เออครัวครัว
หลังจากเข้ามาแต่บ้านซัพพอร์ตเนี่ยเนาะพี่น้องก็มาแวะเด่นบ้านสวนอลิตา
ฮะ
เอาขี้ออกบ่มันว่า
กับเจ๊ขาว
เอาขี้ออกก็ขี้ออกทิ่มก็
หั่น โอ้
เพิ่นจนสนอยู่เนาะเฮือนครัวกะเพราะว่าหลายคนเฮ็ดเนาะ
เอาใส่ออกมาขวดคน ขวดใส่หมกเพชรเด้อ กูที่จำโอ้กูมัก
แล้วบาแล้วเสร็จยังกิน
หึ
แล้วเสร็จยังกิน
เราเสร็จ
หันหน้าเขาเสียพริกมึงอะไรมึงเป็นผู้เฮ็ดบัด
ผัดอิหยังก็ ผัดยังก็บ่าว
โอ้
ผัด
ปลาราด
ย
หัวเท่านั้น
พริก
ปลาละ
มันยังคือยังบ่ออกตัวนี้นะ
เลย
ปลาราดพริก
เอาผักอีตู้ใส่เด้อ
แล้วคือมีเถาเนาะ
เนี่ยแซ่บของกูแล้วนั่นน่ะ
ลูกไส้หลา
จะมาผู้เดียวบ่
เดียว
เออ
มาคนเดียวแต่วันในรถหลายคน
อืม
จ้างโชเฟอร์จ้างหมู่
<laughs>
กินเบียร์ก่อนจะได้อารมณ์ดีขึ้นจ้ะ
อารมณ์ดีมันเกือบเย็นเนี่ยมันบ่เย็นเลย
<laughs> ไม่มีพี่น้อง
มันสิ้นอารมณ์เสีย
วันนี้วันศีลค่ะก็เลย
เอออาริตาอาริอันนี้ก็อันแมตตี้มาสิบอกอันแมตตี้บ่ฮู้เคล็ดลับเนาะว่ะ
เนี่ย
ขนาดบ่าวสั่งอะไรขนาด
หัวใส่ทอดบอกเพชรใส่
เจ้าบ่ได้สั่งเฮา
สั่งให้สั่งเพิ่นนั่นแหละสั่งเพิ่นแล้ว
ผักอีตูใส่
บ่เห็นเราเว้า
ปลาแดกใส่น้อยนึงเกลือเป็นนัวโอ้
จะต้องสั่งเฮาพี่
ย
เมนูเฮามื้อนี้ก็สิเฮ็ด
เฮาผู้ออกไปบัดนี้
ก้อยปูก้อยปลากระบอกกิน
ตำกุ้งสดแล้วก็สิเฮ็ด
ไม่รู้แล้วมาวีนใส่หนู
ปลาเปรี้ยวอิหยังวะ
ปลาราดพริกปลาเปรี้ยวหวานก็คล้ายๆกันเนาะ
ปลาราดพริกค่ะ แล้วก็สิซุ่มแซวหน่อยนึงเนาะพี่น้องเนาะ
เพิ่นอยากกินนั่นแปะซ่าอีกเขากินบ่สะใจเพิ่นว่า
<laughs>
ไผเฮ็ดบ่บ้านเราเฮ็ดบ่
เอาบ่เราขาวมีไหน
No
ใส่
น่า
ลองเอาลอง
<laughs> ว้า
ใส่
บ้าเขาไม่ได้ให้เจ้ากินต้องให้บ่าวใส่กิน
กินน้ำกันให้ได้เพื่อจอก
เดี๋ยวเฮา เด็ดกุ้งกันเนาะพี่น้องจะหน่อยไปเบิ่งตอนเฮาตำเด้อ
กินคนละน้อย
พี่น้องหลังจาก
บ่แม่น
<laughs> เราแกะกุ้งได้เป็นชั่วโมงนึง
แกะจุ้งแกะจุ้ง
บ่เอาสุกลายนะ
ลวกเบิดบ่
เอาอันนั้นมาเลยติเผื่อเอาขึ้นนะ
ใส่หลักก็สลุงอันนั้นค่ะ
เอาอันนี้ก็ได้นี่ น้ำห่อนบ่แม่นน้ำมัน เตรียมเอาใส่ถ้วยเอาใส่ถ้วยเอาอันนี้มันเปื้อน
เขาสิมาลวกจุ้ง ลวกกุ้งจ้า
ตัวลวกแน่ตัวบ่ลวกแน่เด้อหยิบออกแน่
โอเค เอาแบบบ่สุกแห้งเนาะ
แม่น ขึ้นขึ้นขึ้น
โอ้ยบ่ทันได้เฮ็ดอิหยังสาวริตา
<laughs> เอาน้ำมันห่อนเด้อเฮ้ย
เพราะว่าอันนี้มันหน่อยนะ
แม่น
จะบอกเขาใส่น้ำหน่อยโพด
ไว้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 โอ้ เหี้ยมาแล้วสองตัวเฮ้ย
ตัวหนึ่ง นี่
กษัตริย์จะมาต้องจับอันนี้จะจับอันนี้เอานี่ จะเขี่ยมานี่
เดี๋ยวเขาเสียเองเด้อ
เดี๋ยวจะจับอันนี้แม่มันสิลวกมือข่อย
เออเขาเสียเอง นี่
สะดุ้งน้ำเออฮะ
นี่
เออ อันนี้แล้วอีกอย่างผูกโอ้แต่เสียดาย
เออจะคอยเก็บเอาคืน
ให้ไม่เอาซะ
บ่
เดี๋ยวสะดุ้งน้ำสีมันก็จะเป็นอันนี้นะทุกคน
ตัวนี้ก็สิเบาร้ายเนาะเอาประมาณ4 5 6 7ตัว
4 5 6 7 โต เอาสุกๆเนี่ยเผื่อเจ๊ขาวเอาให้ลงอีกรถ เราบอกกินดิบเด้เฮ้ย
สลุงสลุง
บ่ ใช่บ่เอาตัวสุกๆเนี่ย เอาตัวสุกๆคักๆค่ะนะ
เพราะผู้เฒ่าเพิ่นบ่อยากกินลิฟนะพี่น้องอยากเป็นพญา เฒ่าอะไรเฮ็ดจะได้ซะ
<laughs> วัยรุ่นเลยจ้ะ
พ่อบ่
เออ
ตอนนี้เอาเฮ็ดดิบบ่หรือเอา
เออเอาทุกแน่แล้ว
พ่อบ่
เฮ็ดดิบไปแหละตอนนั้นเฮา
พ่อเนาะ
ต้องเผาผลาญคือผู้น้อยวันนี้
อืม
เอาดวงอีกบ่
แล้ว
บ่ เอาไว้กินสดไง
ผู้เฒ่ามันเลือดเย็นแล้ว
มาแล้วล่ะ เฮาสิอันนั้นเนาะพี่น้อง เฮาสิ ตำเลยบ่หรือว่าสิทอดหัวกุ้งก่อนโอเค
ทอดหัวกุ้งก่อน
ตัวนี้เฮาสิเอาไว้นี่ก่อนเนาะ
โอ้สวยงามมาก
ก็เลิศกันยังเนาะสาแม่
แต่ของบ่เฮ็ดสุกๆให้เจ๊ขาวเนี่ยบ่
จะ
สุกๆอีกแม่น
เอาเนาะ โอเคโอเค สุกๆค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งตอนเฮาอันนั้น ทอดอันนั้นต่อพี่น้อง
ทอดหัวกุ้ง
ทอดหัวกุ้ง อู้ทางไหนก็เฮ็ดอิหยังเกาะ
อีหยังพ่นบุบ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 
ปลาราดพริกค่ะเซฟแล้วก็อยู่ทางหลังนี้ค่ะไม่ปากอยู่เพราะว่า
ปลาละพริก เซวันโกค่ะ
คนกินเบียร์เมาแล้ว
ยังไม่เมาค่ะ
มาทุกคนตอนนี้ หมอเฮากะ
มาตู้แน่ดิ
หอดแล้ว
พอเท่าให้เรากำลัง
มาแล้ว
โอ้ เครื่องผมคือแปลก
เอาสิมาถอด
แต่มือตัวผมใหม่นะ
เทมเบอร์อีกแล้ว อ่ะกูเครื่องผมไหม
ล่างตัวผมใหม่ใส่เสื้อก่อน
อ๋อยังอยู่เนาะ
อยู่หน้า
ไอ้ดมเลยปะ
ไอ้ลงเรือแล้ว
บ่มาบ่ไอ้ดมมานี่ไอ้ดมเมื่อไร
ทอดหัวกุ้งจ้า
มื้อนี้เมนูอะไรคะ
ปลาละพริก
ปลาลาพริก
ใช่เบอร์
เซเบอร์เซเบอร์อีกแล้ว
ถอดลงเบิดนี้ซะ
ดูจากคนทำค่ะ
นะ
เดี๋ยว นี่สาวน้อยโหทั้งเห็ดกินทั้งถ่ายคลิปเลยเนาะ
เรียบร้ อย แม่นก็มีไผจับให้เฮาเด้
เล ย เออเพิ่นทอดกุ้งหัวกุ้ง
แม่นเฮาสิทอดหัวกุ้ง
อันนี้ก็แม่นเฮาสิตำแม่นบ
แม่นแล่้ว
มื้อนี้มีแต่อาหารแซ่บๆเนาะ
แม่น
มื้ออื่นค่อยลดซะ เอาโคกเลยค่ะ โอบอีก
ใส่แป้งหลายโพดเลย
เอากุ้งนี้
เมื่อเราเป็น แค่ที่เมื่อแล้ววะ
เออเดี๋ยวไปนั่ง นี่อันนี้เป็นแมงทอดหรือเปล่า
นี่ตัวนี้เฮาสิเอาไว้ตำเนาะพี่น้อง
เมื่อกับเมื่อ
ทอดปลา
บอกกินอันนี้ไปว่ากันนะ
ปลาที่นะเบา
เฮาทอดหัวกุ้งสุกแล้วเฮาจึงสิมาตำเนาะ
กินตั้งกุ้งก่อน
ใส่แป้งหลายโพด
กินตำกุ้งด้วยกันก่อนครอบครัวนี่เมาคู่มือเนาะ
เฮ้ยหากินเบียร์เจ้าอยู่แล้วเลยชัดหน้า
อาโก้บริษัทไหน
เดี๋ยวไปเบิ่งตอนเฮาตำเนาะพี่น้อง
มาเขาบอกเจ้าเร็วบอกไม่ใช่
บู้เป็นสนอยู่พุ่น
แล้วสองคนเจ้าแล้วบ่โทรโทรหาผู้ใดผู้หนึ่ง
พอคั่ว
โทรหาผู้ใดสองคนโทรหาผู้ใดผู้หนึ่ง
เอาก้อย
อืม
มาพี่น้องมือเด้
อืมได้
ได้อีสมอ
แกงอยู่ มึง
โทรศัพท์จะถือมาอีบ่ เปิดแฟลชให้ข่อยแหน่ เออ เฮาสิมาตำกุ้งสด
ถ่ายเดือนมาได้เงินบ่ซื้อเบียร์ระวังบนเลยนะ
เอาจะแก้วเอาขึ้นมาถึงโอเค
ได้อยู่ได้อยู่เออ
เราไม่มีแฟลชไงทุกคน
ร่างนั้นก็พอแล้ว ตามเส้นที่
เอาล่างหนึ่งนะว่าถาวเนาะ
อืม
ค่ะเพิ่นปิดเพลงถ่ายคลิปให้ไปถ่ายคลิป
ปิดเพลง
อารมณ์ค้างอยู่ตลอด24 ชั่วโมง
<laughs> บุชุดเพลงเพื่อผู้หนึ่งปิดผู้หนึ่งปิดอยู่
เด้มึงนึงนี่เบิร์ดเพลงเลยเด้ใส่ปักหน้าเฮาดิ
เด้มึงนาวนี่นะนี่ นี่
บ้าบ่เห็นมักหนัก
เงินซื้อเบียร์นี่เคยตีเขาเอาให้นี่ซื้อ
แซ่บวันนี้พี่น้องเขาคั่วคือเก่า
นี่
เคยตีเอาให้เมื่อวานมาซื้อ
บ่ คือสิบ่ได้มื้อเอาบักเซ่นี่
อ้าว เป็ด
เฮ็ดจะได้รสชาติแบบได้น้องแมตตี้สมบัตินัวเนาะ
เพชรสมบัตินัว สุด เอาไงคือเสร็จเอาคือดับเองเอาเลย
เออมันรับไปซะมันเป็นเอง
เหมาะได้คือเก่าบ่เลย
ใส่
โอ้ยตายเฮ้ยเต็งเชียนโตบัดนี้
กุย
อ่ะกุ้ยตายแล้ว
สมบัตินัวแล้วป้าใส่บักหนาวได้ นี่กะปีบ่
มันบ่ได้เห็นเลยมันจะขึ้นมาเองอยู่อะ
ได้
เออเออเลิศนะเฮ้ยโตต้องหูใจมันบ่
อีบ่อาริตาเพิ่นให้เขาใส่ปลาแดกอันนี้เนี่ยบ่
เออเออในใดก็ได้
เบิ่ง
หมู่บ่เห็นเพิ่นเลยจะเห็นสิฮู้
เอาสิใส่ปลาแดกแม่ประนอมเนาะทุกคน
โอ้ยค่อยๆเด้อเบ้าเว้ย
โอ้ย
เธอรีวิวปลาแดกบ่
ข่อยบ่มีหรอกเด็บมือ
ได้อยู่
บ่ได้ใส่กะปิเด้อนี่
ตกใจนำบ่เห็นคนนี่เด้อจ้ะ
ได้อยู่
<laughs>
ใส่ปลาแดกน้ำมีบ่
แล้วแต่ ชิมมันก่อนเลยเฮ้ย
ปลาแดกอีหยังตัวนี้
บ่ใส่หลายอันนะใส่ป่นกันวะ
เขาบ่ฮู้เขาบ่
แม่ปากสั้นก็มีของประเดี๋ยวอีนกก่อน
ใส่บ่หน่อยหนึงเนาะ
ฟ้าแดงน่ะ
น้อยนึงก็ได้
ตัวนั้นแหละแซ่บตัวนั้นแหละแซ่บนัวดี
มันบ่แซ่บขายบ่ขายมาสองแกะ
โอเค เฮ้ย
ขาดอยู่อยู่ดังไร
ถ่ายคลิปอยู่ถ่ายคลิปอยู่
บ่มีคนกินเจ๊หน่อยอยู่นี่บ่กิน
แซ่บขอยกินผู้เดียวขอยก็ได้
โอ้ย ยังนัวขึ้นหลายเลย
มันจะโล
ใส่ลายแซ่บลายพี่น้อง
<laughs>
ประเดี๋ยวอีโน่เลย
มาเบิ่งใกล้ๆพี่
รสชาติมันบ่คือบ่ประเดี๋ยวกัน
หมูยานมันบ่อันนั้น
อยู่ใต้บาท
เด้ เด้
อ้าวก็บ่บอกให้จำโจอู้หมอนี่
ฟ้าแดงฟ้าเหลืองมันของอีนกบ่ล่ะนะ
<laughs>
ใส่บุกฮุงลงไปพี่น้อง
มาหุงกับมักทั่วลงไป
ยังเหลืองมันยังแก๊กอยู่เรื่องมันนะ
นี่
โอเค
นี่ มาใกล้ๆมาใกล้ๆพี่น้อง
จ้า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 
นี่
โอ้มีดิบมีสุกน้ำ
เบิ่งขวดเบิ่งแก้วเบิ่งฟ้าอันเครื่องอันเดืองามเลย
แมน เพราะว่าเจ๊ขาวเพิ่นบ่กินดิบ
รสชาติน้ำปลาแดกบ่แซ่บ
ถ่ายคลิปอยู่ปะเท้า
ตัดออกเลย
นี่
<laughs>
นี่
อ
รู้สิมาดูนี่เขาจะโคเล
ร่อยลูซี่ลูซี่คนเลคนเล
โอ้ยความตรงนี้บ่ได้กินใช่เนาะ
บ่ได้กินจ่อย ปาติโท เซฟทั่วเป็นนัวถึง สวดสวดพี่น้องพี่น้องน้ำลายแตก
ได้แต่
สาวน้อยเป็นมือเซฟมือนี่นะ
หอมโอ้ย
ว้า <laughs> เกือบบ่ได้กินเด้อเฮ้ย
เอาความพี่น้องกับบ่ได้กินมือ
ค่อยๆเฮ้ย คันแม่นอยู่พูนความแล้วกินนี่เฮ้ย
แม่
โอ้ยตายแล้วโอ้ยเองไว้ใจโตอยู่บ่เนี่ย
มาซิ มเบิ่งก่อน ทำลายแตกขออนุญาตใส่มือเด้อพี่น้อง
มาส่งแซ่บเลย
เนื้อส่งเสพแล้วมาแล้วมาแล้ว
เหนียวออกจากปากลูก
อยากซีมนะเนาะ
ส่งแซ่บส่งแซ่บ มาทุกกุ้งตัวนี้
ชวดชวดนะแม่
อืม
เป็นอะไรคะ
บังหน้าอีกบ่
ถามเบา
เดี๋ยวให้เชฟ
โอ้ยผู้อันจับกล้องก็อยากซิมเด้อ
คือมันทุกอย่าง
เอา
คือมดเนาะ
ถือมาทุกอย่างอะโก้ย
ยังจางอยู่
ยังจางอยู่
มันบ่ทันถึง
ยังบ่ถึง
โอ้ยทำอยู่
ไปนัวอีก
เดี๋ยวเขามา
<laughs> พอเลย ก่อนเนาะอาหารว่าง
มันสิบ่ติดลิขสิทธิ์บ่เพ่ง
ได้อยู่สิเป็นหยัง
บ่ไกลมันไกลได้อยู่
นี่ทุกคนหลังจากเขาตำแล้วปอด
ตอนนั้นก็ ตำแล้วเห็นได้
ซีเมืองเจ๊ขาวฝีมือค่ะ
ซิมบะ
เอาให้ซีมก่อน
อุ้ยแซ่บอีหลีนะทำไมนัวนัวอ่ะยังไม่ได้กินบ่
ปรุง โอ้ยยังยังยัง
ขอกินก่อน
ซีเมือง
ถึงกินก็แซ่บแล้วจ้า
ขอซิมก่อนเดินในหนึ่งคำหนึ่งทุกอยู่บะอันนี้
เดี๋ยวสิให้เจ๊ขาว
โอ้เขาบริมีจานห้องไปเอาจานห้องก่อน
มีตัวซุก มีตัวซุก
นี่แบบสิกินให้เบิ่งนะทุกคน
มาทุกคนขออนุญาตถ่ายคลิปก่อนเด้อ
อาริต้าบ่ให้จะมากินก่อน
กินเลยค่ะ
สโลนกันอะไร
นี่ทุกคน
อ้าวสิ
แซ่บตัวเป็นโนถึงเออเกอไปเลย
เอากล้องหนึ่ง
อ้าวไปจะได้เอาไปจะได้
โอ้ย
ซอพอนเม็ดเถอะ
แล้วฟ้าวยำก่อน
แล้วคือฮึ
เม็ด40ถั่วนเลยวะ
ขอถามความถูกแล้วบอก
บ่นะ
ได้บ่ผ่านอยู่บ่
ได้มั้ง เอาความจริงเลยกูเอาบ้าเลย
เอาความจริงเอาความจริง
เอาความจริงแท้ปะ
เออความจริง
คาดองกับสิตกในหนึ่ง
เห็นบ่ไปจะได้มันบ่พอยัง
บ่หยอกแซ่บเยอะ
มันบ่พอยัง
คาดองตก มันแซ่บเขาก็เลยให้คาดองตกก็เลย
แม่ตาได้จ้ะลูก
ไม่ได้ลดทุน
อาบน้ำ
มาแม่สิมึงแม่
โดย
สิเมืองฝีมือค่ะ
เทียมสีมือ
แซ่บแซ่บ
แซ่บแหล้ว
คุณพักค่ะพี่น้อง
เบิ่งกันรสชาติมันกับ
น้ำบางสีมันแซ่บๆเนาะ
เข้มข้น
มีตัวซุปกับตัวดิบน้ำถ้ามีตัวลวก เพราะว่าเจ๊ขาวเพิ่นกินบ่ได้กินตัวดิบ มันก็เลยลวกตัวซุป
เนื้ออื่นได้อยู่ในดิบ แต่เนื้อดิบๆเนี่ยไม่ได้เนื้ออื่นดิบได้อยู่
<laughs> รีบแบบไร
ลิบ
ดิบๆเนาะ
นะแมวเนาะดิบๆอย่างอื่นเขาก็กินได้เนาะ แมวบอลูกไผ่จะเนี่ย
แม่น
แมน
เจ้าก็สร้างได้ลูกไผ่ไทยเวียงเนาะ
ปิดเพลงค่ะนะ
เอา
ปิดเพลงให้แน่
ไปเฮียนแล้วก็เฮียนจบแล้วก็โยเอาเมีย
ใช่ล่ะ
ค่าดองแพงบ่
เลย บ่เพิ่นบ่ได้เอานำ
ผมบ่เอาเลยบ่
มาเด้อกินตำสมน้ำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เออดีเนาะ หรือว่าเขาแต่งตัวเองแบบเจ้าเฮานะ ก็หยอกคนจะเสือ คนถือผ้าบ่ฮะ
บ่ได้ถือ
เอาคือใส่ขัดเข็มกัด
มันเป็นสไตล์
เป็นสไตล์มันว่าเย็บส้มมัน
แมตตี้เอาซิสุไม่ขอดีกว่า
เอาไว้เน็บส่ง
นึกว่านั่น
บัดยามกินอิ่มมันก็
ให้ใส่แน่บาทหนึ่ง
นึกว่ามีน้องแรกกำลังสิยินดีนำ
มามาพี่น้อง
ได้อุ้มหลานอยู่เลยเนาะ
กำสิอุ้มหลาน
เจ้าไผ่ต่ำจะเป็นแสบเนาะ
ไม่ว่าถึง
แม่นบ่นี่
เธอนั่งผิดที่แล้ว
ใช่ไหมอันนี้กาของข้าเจ้ายับมา
มันคอย
แซ่บเป็นนัวถึง
ต้องบอแมน
ต้องขอบใจข่อยแม่
ทุกคนบอแมนที่เน้นเป็นนัวได้
ขอบใจ ไม่ได้กินเป็น
ไม่
บ่เน้น
งัว
ได้กินไม่ได้กินบเด่นบเด่น
เป็นงัวปะ บ่เน้น
คนอื่นใส่บวกหนึ่งเขาใส่3บวก1บเด่นไม่ได้เน้นว่า
เอ้ยกูบ่เน้นเลยพอดีได้อค่ะ
ใช้สิทามอีเมลแล้วสิแสบอยู่
อ๋อแซ่บครับ
มาสิเสียบอยู่บ่
นี
เราสิ่แซ่บอยู่ป่ะ
มาเด้อมาเด้อ
เอาความจริงเลยเด้อแม่บ่ต้องตัวเขาเด้อ
เฮาบ่เสียใจดอก
เนาะ
เฮาถ่าเช็ดน้ำตาอยู่
เอาหนึ่งสองสามแคบเจ้า
มัด
สวบเขาให้
ค่าดองต้องสี่เรือนหน่อยเลยเนาะ จะว่าบ่
แซ่บ
แซ่บแซ่บ
แน่เขาว่าบ่แซ่บที่เพิ่น
แซ่บไปดี
ค่ะมาค่ะ
เอาแมวแมวแมวเอาสาวไทยเวียงเบิ่งสาวไทยเวียงเบิ่งอ่ะซิมเบิ่ง
เอาซิมเบิ่ง
เจ้าต่ำบ่
จะต่ำบ่มาค่ะมา
มา
ต่ำ
ค่ะ ก็ชาผมยาว
ข่อยได้ตามจะเบิ่งหน้าข่อยในกว่านี่ มีแต่เหือ
ป้า ดเบิ่งท่ากินกันยังพอแห้งเลยสวยเอาบ่แม่น
เฮาสิมาซิมตำสาวน้อยเนาะทุกคนเนาะ
สวย
บ่เมื่อกี้นี่กินกุ้งอะไรเงี้ย
กินกุ้งหรือเปล่า
โอ้
สาวน้อยตำ
ซิมซิมไหม
เบิ่งอันแนวอะไรก็ได้เนาะ
โอ้คารนกันเลย
เอาสวย
พี่ต้าหาที่นะพี่ต้า
อ่ะหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
เด้อสาว
สมคนแบบคนเมืองหลวงเนาะกินกัน
ได้อีบ่
บ่ครับ
เรียบร้อยเรียบร้อยเนาะชาวเมืองหลวงฮะ
เอากู ไปเมื่อ
ยั่วยั่ว
ได้อีบ่โอ้ยังไม่ทันทำแมตจี้เนาะ
โอ้ยเต็งกำลังเต็งกลางคาราวน
แต่ก่อนเพิ่นเป็นนางปุ้งได้ชุดคู่มือเพิ่นเอิ้นว่าอย่างไรนางหุ่นดีบ่
นาง
แม่
นางงาม
นางหุ่นดี
นางงาม
ลูกสาวหล่า
กระปุ่นกับบริตัดอีกนะ
ลูกสาวหล่าอีเม
นี่เฮ้ยซิมให้เบิ่งซะหน่อย
เอามือดูนะอ้าย
อ้าว
นี่ห่อ
เอาเลิศเลิศของอลิตา
ห่อผักยั่วๆเด้นี่
เอาแซ่บบ่
เดี๋ยวสิลองเบิ่งถ่ายน้ำสาวหน่อยนะ
สิลองเบิ่ง ได้อีบ่
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
หาทั้งกูนกัน เดี๋ยวพ่อหางนะ
บอกคำเดียวกันว่า
แซ่บเวอร์
เยอะก็มีกำลังแรงใจตามอยู่คะแนวนี่เนาะ
เบิดคืนก็ได้
ก็สิ
เอาจะตัวกินเบิ่งอาลองเบิ่งอาสกินบ่ป้า
บ่จะเอาเขาหยั่วมาให้เนาะ
หอนเด้
หอดเด้
ดเจ้าเนาะเฉพาะคำสีจังลงขนาดเนาะ
เบิ่งบ่ขอสิลองสิ โห
สักหน่อยแต่งามเนาะเจ้าเนาะ
บ่งามจำเฮาซ้ำ
เออ
โอ้
พูด
เอาเลยหัวเลย
ป่า เรามีป่าผู้ดังปินลงอีกได้สักหน่อยนะฮะ คุณทากินกับโอ้
แต่คนอื่นเราดังปิ้นขึ้นบ่
บอกใครปินลงคือกันป้าดเธอ
ก็สวยกันยัง
แซ่บมากคุณแม่แปงซิมละ
เป็นยังไง
ยังคุณแม่แปงยัง
เลิศ
ทีแรกเพิ่นว่าเพิ่นเฮาไปเอิ้นอะไรกินนี้บอก
เป็นยังไงเออฮะ
แม่อิ่มแล้วเพิ่นมาเห็นแล้วบัดนี้
เป็นยังไง
แซ่บ
แต่อาลิต้ามา
มาเห็นนะ
แบบรสชาติออกแบบ
มาเห็นแล้วเปลี่ยนคำบ่
อาถือเองเจ้าของซ่อง
สมบ้านนวด
ให้เราว่าเอาคำหนึ่ง
ถือเองมาเด ลิต้า
เอาคำหนึ่งซะ เห็นหมูคือสิแซ่บเนาะ
มา มา เลิศ
เลิศ
กุ้งตอนหลายๆแบบเลย
คันสีแซ่บบ่แซ่บคือก็อาริตาเอา
โอ้ยโอ้ย
อาริต้า
ให้อาริตาตัดสิน
บออาริต้ากินเก่งกินได้เมิร์ดแซ่บ
คอยแซ่บบ่แซ่บ
แม่น
กูอัน
กินได้เบิด
บุกทะลุทะลนนะทุกคน
ได้เมิร์ดอาริต้าฮะ
เอาสิขออนุญาตพักคลิปก่อนขอ มันคือมีสองจานขออนุญาตพักคลิป
นั่นแปลง หก
หึ
มันขก
เดียว
ต่ำหมดเลยทุกคน
เดียวครับยันมัน
คกเดียว
ยันบ่พอกัน
บ่ทั่วดิ
ก่อนกินข้าวมันจะมาถ่ายต่อเนาะ
ปกติเขาจะเช็ดถาดง่ายอันนี้เขาเช็ดแบบคนแบบไทยเวียงมา
ข้าวบะซาแหละขออนุญาตกินตัวอยู่ใกล้นี่เนาะ
โด
เอาโลดเอาโลด
ยเป็นจะไรเฮ้ย
ไปตัวนั้น
ป่นกัน
เดี๋ยวให้เพิ่นหยำก่อน
เห็ดแป๊บซี่ให้ในแปลง
อันนั้นเอียงเกาะ
เนาะหมูเจ้ากับบัวอาพอหอมปอมมา
ได้ลูก
หอมป้อม
เอียงเกาะพี่เอียงเกาะแล้ว
เต็มนานไหมครับ
มาไม่เท่า
ซื้อแล้วเป็นเซฟอย่างแล้วซีมให้นะดิตา
ตาม
พี่น้องเจ้าแล้วซื้อหยัง
อันใด
นาบ่าวบ่
ไม่เท่าสกินบ่
แล้วว่าแล้วซีมให้แล้วว่าโอเคแล้วว่ะ
แซ่บ
เด็
แบบ
เย่ เย่
มือมาตามอีกเย่มือมาตามอีก
โอเค
มือมาตำอีก
เอากินกินเจ๊ขาว
มือมาตำอีกวะ
ได้
มือสิส่งรถเมล์มา
ผมมาส่งเลยเด้อดิเอานอนพี่เลย
แม่น
มาเด้อกินตำสมพี่น้องปองปายสุขูสุคน
ครับ คือปลาตัวมีผมด้วยเนี่ยสำเนียง
สวยสวยแล้วหนึ่ง
นี่มารูปผม
มามามื้อนี้กินรวมญาติ
กูมีนี่นะบนลูก
ตระกูลบ้านเดือนำ
ต้องสะบัด
สามตระกูลสี่ตระกูลห้าตระกูลพอได้ไหมนี่
กว่าจะฮอดบ้านเดือก็ฮอดเซโนก่อนเด้อ
แม่ง
อ่ะเห็นหน้าปก โอเค
อ้าวแล้วเลย
เดี๋ยวนะ
หาโลด
ตามมา
มาแม่จ้า
จำสิ
มานะสักคำหนึ่งกับพ่อดีใจเลยนะคำ
มา มาซีมตำ
ทำไมพวกเธอต้องมาตำวันนี้เลย
หนึ่ง คำเดียวคำเดียวเอ้ยวันศิลบอกกินนั่นนี่ใช่ปะ
คุณแม่ถือศีลค่ะวันนี้
บ่ได้วันนี้ขัดเกลาเจ้าของวันนี้นะ
อร่อยมากค่ะคุณแม่
อุ้ยสะออนเนาะ
เป็นไร
เราทำเราเห็นอย่างเราตั้งใจแล้วเราเห็นได้เนาะคือเฮาดูบ่ได้
สุบะเฮ็ดชุบเฮ็ดดิบน้ำนอนนี่ฮะเนาะ
เอาคันตั้งใจแล้วก็ต้องได้แหละคัน
แมน
บ่ได้
สิกินซุป
ตั้งใจ
บางทีเขายั่วเออกินก่อนบ่เป็นหยังดอก
อ่ะแม่ บ่เป็นยังดอกเนาะคำเดียวหนึ่ง
บ่เป็นหยังดอก มื้อเดียวมื้อหน้า
ขออนุญาต
อ่ะ บางมือก็เฮ็ดได้บางมือก็เฮ็ดบ่ได้มันก็เป็นปกติ
แน่
ดุก็ดุนะ
บ่เป็นหยัง
แมน
แต่
เดี๋ยวว่าดึกๆมา
อิสาบ่ได้อิสาภายดอกอิสาเอเอ
เราไปกินผู้เดียว
เสียเอ
ทั้งงามทั้งใจดีทั้งดุ
ชาไม่ตี เจ้าค่ะ
ดุก็ดุใจดีก็ใจดีงามก็งามฮะ
เห็นป่ะ อีชาไม่ตีพร้อมได้ไม่ยาจบ
อย่า
เอออิสาเมตตี้เนาะได้เมียดีดีเนาะ
นี่
แสดงว่า
เมียตามใจ
หา เพราะ
ลูกไพ่ก็บ่ลูกไพ่ก็จักจังใดเนาะเอาบ่แม่น
ต้นไม่ยา ได้ลูกไผ่แบบนี้เหรอวะ
เออสงสารเจต้าเนาะที่เอา ตกลงเอาข่างไปนี่ เบ้าหยอกซื่อๆเด้อทุกคนให้เบ้านัวหัวม่วนนิดนึง
ยอมทำมาตาที่ได้มาตีแต่ลูกไผ่วะ
ลูกไพ่เพิ่นก็ดีดู ปั้มลูกให้ย่าเลี้ยงเห็นบ่
แมน
แบบไปไปอย่างเด้อ
เมื่อยดีไหมย่าแล้วก็ส่งเมื่อ
เออม่วนและไพ่ม่วนคือเอาท่านแหละ
ยำมวนซุ้มมวนกันสองคน
แล้วมันที่ไม่กูดเลย
โอเค ทุกคนทั้งคออนุญาตกินก่อนเด้อบัดนี้
มาเด้อมาเด้ออร่อยมาก
แซ่บแซ่บแซ่บโอ้กินเปล่าๆกินเด้
โอ้ย
โดนเลยได้บริกินอัน
อ
แก
ทีมือหน่อย แล้วก็คำซีนี่ยังบริมาเห็ดกินให้แม่กิน
น่ะ
บ่
แต่กี้ข้าวเพิ่นมาอันวางอัน
เนาะ
มาดูบ่ช่วงนะ
มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังอ่ะตอนมาเฮ็ดเวียก
เราผู้สาวมานำอยู่บ่
บอ
อ้าวตอนนั้นเขาก็มีแหละเป็นบ้านแล้วตอนนั้นไม่ได้คบกับเพิ่นที่
เอ้อ
เขาก็มีเลยนะ
ว่าก็มีผู้สาวโอ้
มีช่วงหนึ่งเขาเอาผู้สาวมา
งา
สายเลยดำๆสาวนะฮะ
เนาะ เออ
เอาแล้วไปได้บัตรนี่
แต่เรา
ซื้อหน่อยคือกันก็
อ๋อแต่ดำแล้วขี้ไล่แต่เดี๋ยวนี้
อย่าว่าลูกอยู่ในเพลงอันนั้นบ่โซนนั่นใด
อะไรเดี๋ยวนี้
คนเซ็น แถวห้องหมออันใดเออเขาก็ฮู้เนาะ
เฮ้ยเฮ้ยเขายึกยังอันนี้เลย ไพ่แม่ ไพ่ก็
เขาว่าหยอกโต
ยอก
หยอก
ความหมายว่ามาตอนนั้นฮะเจ้าหาดำ
คอยดำบ่ตอนนั้น
ตอนนี้งาม
ๆเจ้าขี้ไล่
โอ้โอ้มีตอนขี่หลายนะมันเนี่ย
ไว้มีแท้
ทั้งสวย
โอ้ยขอบคุณค่ะ
เอ้าใช่ว่าจะจบคลิปแต่ยังไม่จบใช่ไหม
โอเคบ๊ายบาย
หมูยองเนี่ยหมูยองลืมมาจบคลิปแล้วหมูยองเนี่ยเนาะ
จะได้กระฝากพี่น้องอ่ะปิดคลิปให้เฮาหน่อยกว่า
จังใดก็คลิปนี้ก็ขอจบก่อนเด้อจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในเด้อที่สำคัญกับฝากเบิ่งซองเจคาวเซโนในเด้อ
กุ้งตัวนั้นเด้ ยิกอีกล้วยขึ้นเลย เอามาโลดเนี่ย
นะขอให้
เดี๋ยว
ลืมเลยกด Subscribe ที่สำคัญกับ Super Thanks ในเด้อเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปบ๊ายบา
แมน พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง
ยเด้อ
บ๊ายบาย
สรุปคลิปใครเนาะ